ผมก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก แล้วก็ขณะนี้ วิกฤตเศรษฐกิจก็มีหลายด้านที่มีผลกระทบนะครับ เศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นตัว แล้วก็เงินเฟ้อก็สูงมาก แล้วก็แนวโน้มของโลกขณะนี้เนี่ย ทั้งในยุโรปแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจอาจจะถดถอย ฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีผลกระทบ ไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก ฉะนั้นเราเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ให้ดีนะครับ ต้องเตรียม มาตรการในการป้องกัน อย่าให้เศรษฐกิจถดถอย แล้วก็อย่าให้มีอะไรมากระทบแรงๆ จนโครงสร้างเศรษฐกิจหรือภาระเนี่ย ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยรับไม่ไหวนะครับ ฐานะทางเศรษฐกิจตอนนี้ของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะมี มีความอ่อนไหวมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นฐานที่มาจากปัญหาโควิด แล้วก็น้ำมันแพงเนี่ย ก็เป็นต้นเหตุที่สำคัญ ฉะนั้นวันนี้ของแพงจึงเป็นภาระเร่งด่วน ของรัฐบาลในการที่จะต้อง มาดูแลมาแก้ไข มีมาตรการ แล้วก็จะต้องมีความร่วมมือจากทุกฝ่าย ในการที่จะช่วยกันลดระดับ เงินเฟ้อ ลดระดับค่าครองชีพของแพงต่างๆโดยเฉพาะเรื่องน้ำมันนะครับ หรือเรื่องค่าไฟ พอพูดถึงเรื่องค่าไฟเนี่ยก็ มีความเป็นห่วงนะครับเพราะว่า ขณะนี้เนี่ยทาง คณะกรรมการกิจการพลังงานนะครับก็กำลังพิจารณาเรื่อง ค่า Ft นะครับที่จะเก็บจากพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งก็ มีความเป็นห่วงนะครับเพราะว่า ค่า Ft เนี่ย ก็คือการปรับค่าไฟนะครับค่าไฟที่เก็บจากพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็มีค่าไฟบ้านนะครับค่าไฟทั่วไปที่เรียกว่าค่าไฟพื้นฐาน แล้วก็ค่าไฟอีกส่วนหนึ่งก็คือค่า Ft เหมือนกับค่าปรับราคา ค่าไฟพื้นฐานเท่าไหร่ แล้วก็มีค่าปรับราคาอันเนื่องจาก ต้นทุนของค่าไฟแพงขึ้นเช่นแก๊สแพงขึ้น นะครับอันนี้ก็จะมีผลกระทบที่ทำให้ค่า Ft เนี่ยสูง อย่างเมื่อในรอบสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก่อนถึงเดือนสิงหาที่จะถึงเนี่ยนะฮะ ก็ค่า Ft ก็ประมาณยี่สิบสี่สตางค์ ค่าไฟพื้นฐานก็ประมาณสี่บาทกว่า แต่ตอนนี้ก็ได้ยินข่าวยังไม่เป็นทางการนะครับว่าอาจจะมีการ ปรับค่า Ft เนี่ย อีกประมาณหนึ่งบาท ซึ่งถ้าเกิดปรับค่า Ft ขึ้นอีกประมาณหนึ่งบาทเนี่ย ถ้าเทียบกับค่า Ft เก่า ก็เหมือนกับขึ้นมาเกือบสี่เท่า นะครับเพียงช่วงระยะเวลาสี่เดือน จากที่เคยเก็บยี่สิบสี่สตางค์ค่า Ft แล้วก็จะมาเก็บเป็นประมาณหนึ่งบาทนะครับอันนี้ผมก็ ก็เกรงว่าจะเป็น จะเป็นภาระมากๆนะครับเพราะว่าค่าไฟเนี่ย ก็ถือว่าเป็นต้นทุน ในทุกชีวิตอยู่แล้ว ดังนั้นก็คิดว่า ถ้าคณะกรรมการกิจการพลังงานหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย จะได้พิจารณาเรื่องค่า Ft เนี่ย ให้รอบคอบ นะครับถึงแม้ว่าตัวเลขเนี่ย ก็จะต้องขึ้นมาตามสูตรที่คำนวณเอาไว้ จาก น้ำมันที่แพงขึ้นจากแก๊สที่แพงขึ้นก็แล้วแต่ สมมุติออกมาเท่าไหร่เนี่ยเช่นออกมาหนึ่งบาทเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าในกรอบของกฎหมาย หรือหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยสามารถทำได้เนี่ย ก็อยากให้พิจารณาทบทวน หรือ ผ่อนชำระนะครับในลักษณะที่ว่าอย่าไปขึ้นค่า Ft งวดเดียวเลยนะครับอาจจะ ขยับเป็นขั้นบันไดนะครับเป็นหลายๆระยะ แล้วก็ แบ่งในการขึ้นในแต่ละงวด นะครับเช่นอาจจะขึ้นครั้งหนึ่งสามสิบ สี่สิบสตางค์แล้วก็ในแต่ละงวดเนี่ยก็ค่อยๆปรับขึ้นไป เพื่อเพื่อลดภาระให้กับพี่น้องประชาชน นะครับผมผมมีความกังวลมากๆแล้วก็เห็นใจพี่น้องประชาชนเพราะตอนนี้ค่าครองชีพทุกอย่างเนี่ยขึ้นหมดเลย แล้วก็ค่าไฟเนี่ยก็เป็นเป็นต้นทุนที่สำคัญด้วย นะครับก็อยากที่จะให้ ดูแลค่าครองชีพอะไรต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เรื่องค่าไฟเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะลดผลกระทบ นะครับลดค่า Ft หรือมีการที่จะขึ้นเป็นขั้นบันไดเป็นงวดๆ เพื่อไม่ให้ไปโหลดทีเดียวเลยหนึ่งบาทเนี่ย ถ้าเทียบกับของเก่าเนี่ย ยี่สิบสี่สตางค์นะครับอันนี้ผมคิดว่าจะมีผลกระทบมากๆก็อยากจะฝากให้ หน่วยงานที่ที่รับผิดชอบดูแลนะครับได้ได้ช่วยบรรเทา ผลกระทบส่วนนี้ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ เราก็ควรที่จะ ดูในเรื่องของโครงสร้างหลักของราคาต้นทุนของไฟไปด้วย นอกเหนือจากจะมีมาตรการชั่วคราวในการที่จะ ลดภาระเรื่องค่า Ft ผมคิดว่าเรื่องโครงสร้างของราคาค่าไฟเนี่ยนะครับ เราก็ควรที่จะมีการ ปรับแผน กันพอสมควรนะครับเพราะวันนี้เนี่ย ต้นทุนต้นทุนค่าไฟ ที่ผลิตโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยน้ำหนักจะไปอยู่ที่ไฟฟ้าที่ผลิตจากแก๊สธรรมชาติ คราวนี้เมื่อแก๊สเข้ามาขนาดนี้มีสัดส่วนของการผลิตไฟฟ้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นพอน้ำมันแพงแก๊สแพงนี่คือเหตุผลหลัก ที่ทำให้ค่า Ft เนี่ยสูง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เนี่ยเรื่องพลังงานทดแทนพลังงานลม นะครับพลังงานจากแสงแดดเนี่ย ถือว่าเป็นพลังงานหลัก พลังงานของคนไทยเพราะเป็นแสงอาทิตย์ในประเทศ เป็นลมภายในประเทศต้นทุนต่ำนะครับไม่ต้องซื้อ เรียกว่าเนี่ยการลงการลงทุนเรื่อง พลังงานทดแทนอย่างพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย วันนี้คนที่ลงทุนเนี่ย ห้าปีหกปีก็ได้คืนทุนแล้วฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะ ปรับสัดส่วนของโครงสร้างการผลิต ไฟฟ้าของประเทศเนี่ยนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย ไฟฟ้าที่ผลิตภายในประเทศเนี่ยมาจากแก๊สธรรมชาติเนี่ยมากกว่า ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ไฟฟ้าที่ผลิตที่มาจากพลังงานทดแทนเช่นลมเช่นแสงอาทิตย์เนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถจะปรับแผน เขาเรียกว่าแผน พัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศเนี่ยโดยการเร่งรัด ในการที่ให้ใช้ พลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมที่เรียกว่าพลังงานทดแทนเนี่ยให้มีสัดส่วนให้สูงขึ้น ให้รวดเร็วกว่าเดิมเนี่ย มันก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยภาพรวมเนี่ยก็จะถูกลง แล้วก็ค่า Ft ต่างๆเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะครับอย่างขณะนี้เนี่ย ก็ผลิตจากแก๊สเนี่ยนะครับไฟฟ้าเนี่ยก็ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพลังงานทดแทนเนี่ยเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถที่จะเพิ่ม นะครับ การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนเนี่ยจะมาช่วยลดเรื่องค่า Ft แล้วก็ลดค่าไฟต่างๆเนี่ยก็จะไม่เป็นภาระกับพี่น้องประชาชน อย่างเช่นตอนนี้การไฟฟ้าเนี่ย มีโครงการผลิต พลังงานแสงอาทิตย์นะครับบนพื้นที่ผิวน้ำเหนือเขื่อนที่ผลิตไฟฟ้าด้วยน้ำนะครับเช่นเขื่อนสิรินธรนี่ยกตัวอย่าง ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับเพราะว่าจะได้ไฟที่มีราคาถูกแล้วก็เพิ่มสัดส่วนพลังงานทดแทนค่า Ft ต่อไปก็ก็จะไม่สูงฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะปรับ แผนการผลิตนะครับ ให้เร็วขึ้นในการที่จะได้แหล่งผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานทดแทนให้มากขึ้นเนี่ยก็จะลด เรื่องค่าไฟ นะครับฉะนั้นโครงการต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่ามันต้องทำเสริมกันในการดูแลเรื่องค่า Ft นะครับอย่าไปขึ้นทีเดียวด้วยภาระที่หนักอึ้งขณะเดียวกันเนี่ยก็ปรับโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าภายในประเทศด้วยการกระจาย ไปยังพื้นฐานของพลังงานต่างๆเพื่อเพื่อลด ต้นทุนการผลิต ให้ถูกที่สุดนะครับหรือแม้กระทั่งเราเคยพูดกันถึงเรื่อง ว่าบ้านเราจะอาจจะไม่มีน้ำมันดิบแต่เรามีน้ำมันสีเขียว น้ำมันสีเขียวก็คือพวกเอทานอลที่เราผลิตมาจาก อ้อยผลิตมาจากมันสำปะหลัง จริงๆเราก็เคยมีโครงการอยู่แล้วนะครับในการที่จะใช้เอทานอลเนี่ยมาแทนพวกน้ำมันเบนซินต่างๆ เคยใช้แต่เมื่อราคาน้ำมันถูกลงเนี่ยก็ก็อาจจะไม่ได้ไปให้ความสำคัญ แต่วันนี้เมื่อราคาน้ำมันน้ำมันเบนซินต่างๆเนี่ย มีราคาขึ้นมามากขึ้นเนี่ย ผมว่าเราก็ต้องคิดทุกวิถีทางอะนะครับเอาน้ำมันสีเขียวน้ำมันจากภาคเกษตรเนี่ยมาใช้เช่นพวกเอทานอล หรือการที่จะใช้พวกพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลม ให้มากขึ้น การดูแลเรื่องค่า Ft ต่างๆผมว่าวันนี้ต้อง ต้องเก็บเล็กผสมน้อย ใช้ทุกมาตรการนะครับ หรือแม้กระทั่งการประหยัดพลังงานเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าก็น่าที่จะเริ่มมีแคมเปญกันได้แล้วนะครับการประหยัดพลังงานการปรับ อุณหภูมิต่างๆนะครับของแอร์ หรือว่าการที่จะใช้จักรยานการรณรงค์ต่างๆในเรื่องของการประหยัดพลังงานใช้เท่าที่จำเป็นเนี่ย ผมว่าต้อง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 เก็บทุกมาตรการนะครับเพื่อให้เกิดพลังในการที่จะมีน้ำหนักในการที่จะลดเรื่องค่าไฟซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของค่าครองชีพโดยภาพรวมฉะนั้นวันนี้ก็ต้องทำทุกวิถีทางนะครับในการที่จะ ดูแลเรื่องผลกระทบของของเงินเฟ้อผลกระทบจากเรื่องราคาน้ำมันให้มากเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบนะ